นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 595 ก็หลังจากที่ลู่โจได้พบกับอาวุธระดับสูงนะครับซึ่งแม้แต่ระบบ จาวิสของลู่โจยังไม่สามารถ ระบุได้เลยว่า พิณเก้าสายอันนี้นั้นนะครับมันเป็นอาวุธที่อยู่ในระดับไหนลู่โจของเราที่พอมีประสบการณ์นะครับและรู้ว่าควรที่จะใช้มันยังไงเขาพยายามที่จะใช้พลังลมปราณนะครับเพื่อดีด แล้วก็เล่นพิณเก้าสายอันนี้แต่ว่าแน่นอนครับเขาที่แต่เริ่มเดิมทีมาจากโลกอื่นไม่มีความรู้นะครับ ในด้านดนตรีสักเท่าไหร่เขานั้นจึงไม่สามารถเรียกพลังของพิณเก้าสายออกมาได้ยวนเอ๋อของเราที่เห็นเช่นนั้นนะครับก็ได้นึกไปถึงศิษย์คนล่าสุดของจินถิงซานนะครับคนที่มีพรสวรรค์ด้านดนตรีนะครับที่หาได้ยากยิ่งถือว่าเป็นหนึ่งในแสนหนึ่งในล้านก็ว่าได้นางจึงเสนอให้หอยสังนะครับศิษย์ลำดับ10ของจินถิงซานเป็นผู้ที่ลองเล่นดูลู่โจที่ได้ยินแบบนั้นนะครับ ก็ได้หันไปมองในตอนที่พิณเก้าสายปรากฏขึ้นนะครับบอกได้เลยว่าในตอนนั้นหอยสังก็ตั้งหน้าตั้งตารออย่างใจจดใจจ่อมาโดยตลอดเห็นได้ชัดว่าสาวน้อยคนนี้ชื่นชอบพิณนะครับ ลู่โจเองก็เกือบจะลืมไปแล้วว่าตัวเองมีสาวกนะครับในบรรดาศิษย์สาวกทั้งหมดมีเพียงหอยสังเพียงคนเดียวที่สามารถควบคุมพลังลมปราณผ่านท่วงทำนองได้ลู่โจได้ถอนพลังกลับนะครับท้ายสุดแล้วพิณเก้าสายก็เปลี่ยนรูปลักษณ์กลับกลายไปเป็นแบบเดิมตัวเขาได้โบกแขนเสื้อก่อนที่จะส่งพิณตัวนั้นลอยไปหาหอยสังหอยสังดูตื่นเต้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับนางหยิบพิณเก้าสายก่อนขึ้นที่จะวางบนมือไทเฮานะครับและลียุนเฉามองไปที่หอยสังอย่างพร้อมเพรียงกันแล้วสาวน้อยคนนี้เป็นใครกันนางเป็นศิษย์คนล่าสุดของข้าเองนางมีชื่อว่าหอยสังลู่โจตอบกลับลียุนเฉาที่ได้ยินก็ได้กล่าวชมเชยในบรรดาศิษย์สาวกที่ท่านปรมาจารย์แห่งจินถินซานยอมรับมักจะเป็นคนที่พิเศษอยู่เสมอลียุนเฉาเองสัมผัสได้ถึงพลังวรยุทธ์และการไหลเวียนของพลังลมปราณที่หอยสังมีนะครับ ตัวเขาไม่คิดจะดูถูกหญิงสาวคนนี้เลยตั้งสติ ให้มั่นลู่โจพูดค่ะหอยสังตามผู้เป็นอาจารย์บอกนะครับนางวางมือเล็กๆของตัวเองบนพิณเก้าสายที่อยู่ตรงหน้าลู่โจไม่จำเป็นต้องสอนอะไรนางเลยนะครับหอยสังรู้ดีว่าต้องทำอะไรหอยสังรวมพลังลมปราณก่อนที่จะใช้พลังของนางล้อมรอบพิณเก้าสายเอาไว้พลังที่เห็นมีสีแดงชัดเจนพิณเก้าสายได้ปรับขนาดให้เท่ากับตัวของหอยสังพลังสีแดงอย่างนั้นเหรอหลี่หยุนเฉาตกใจลู่โจรู้ดีว่าพลังสีแดงของหอยสังจะทำให้ทุกคนตกใจแต่ถึงแบบนั้นตัวเขาก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรในขณะเดียวกันผู้อาวุโสทั้งสี่ของจินติงซานและสาวกต่างก็เหลือบมองหอยสังอย่างสับสน พลังสีแดง นะนี่มันเป็นไปได้ยังไงกันเมื่อเห็นท่าทีของทุกคนลู่โจก็พูดออกมาอย่างไม่พอใจไม่มีอะไรที่ต้องแปลกใจทั้งนั้นผู้อาวุโสทั้งสี่เข้าใจในทันทีนะครับว่าพระเอกลู่โจของเราต้องการสื่ออะไรลู่โจเองก็มีความสามารถใช้พลังสีฟ้าและสีทองได้เพราะแบบนั้นคงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ลูกนอกสมรสของเขาจะสามารถปล่อยพลังสีแดงได้ไอ้บ้าเอ้ยนะครับฟาลี่เทียนมึงไปคิดอะไรแบบนั้นสายตาทุกคนที่เฝ้ามองนิ้วของหอยสังนะครับกำลังอยู่บนเส้นของสายขิมลู่โจของเรานะครับ ตอนนี้ถูกเข้าใจผิดเสียแล้วนะครับว่า <laughs> หอยสังเป็นลูกนอกสมรสในที่สุดขิมก็ได้เริ่มส่งเสียงนะครับนิ้วเล็กๆของนางได้สร้างท่วงทำนองที่ไพเราะพลิงพลิงพลิงแม้ว่าลู่โจไม่เคยฝึกเล่นขิมนะครับแต่ถึงแบบนั้นเขารู้ดีว่าขิมส่วนใหญ่มีเพียงแค่7เส้น นี่แหละครับพิณหรือว่าขิมครับที่ส่วนมากมี7เส้นนั่นแหละครับเดี๋ยวจะไปหาข้อมูลเพิ่มมานะครับแม้แต่ตัวเขาเองนะครับยังตกใจที่พิณเก้าสายนั้นสามารถสร้างเสียงดนตรีขึ้นมาได้ในตอนนี้นะครับลู่โจมองดูหอยสังอย่างตกตะลึงภายในใจของเขากำลังเชื่อมโยงเรื่องราวทุกอย่างนะครับบางทีหอยสังอาจจะมีบางทีหอยสังเองก็อาจจะมาจากที่ ที่ผู้ชี้แนะคนนั้นจากมาก็เป็นได้ไม่นานนักโน้ตตัวอักษรเสียงก็ได้ ลอยไปทั่วนะครับมันลอยไปตามสายลมที่พัดผ่านบะแบบนี้แย่แน่หลี่หยุนเฉาเตรียมตัวปกป้องไทเฮาฟูฟับฟูฟับฟูฟับเคยเห็นในหนังคนเล็กหมัดเทวดาไหมครับไอคนที่ใช้พินนะครับติงตริงตริงแล้วดีดเป็นอาวุธใช่ครับอารมณ์ประมาณนั้นเลยโน้ตเสียงได้กลายเป็นใบมีดนะครับก่อนที่จะพุ่งกระจายออกไปตูมตูมตูมในตอนนี้ท่วงทำนองเร็วราวกับพายุคลั่งลู่โจใช้พลังลมปราณเพื่อป้องกันการโจมตีในทำนองเดียวกันสาวกทั้งหมดต่างป้องกันตัวหลังจากการแสดงจบนะครับทั่วทั้งคลังสมบัติก็มีสภาพยับเยินในตอนนั้นในตอนที่หอยสังปล่อยมือออกมาสาวน้อยก็ได้กำหมัดแน่นนะครับเสียงดนตรีที่ดังก็จบลงแล้วพลังสีแดงนะครับรอบพิณเก้าสายก็จางหายไปพิณเก้าสายได้ย่อขนาดก่อนที่จะหล่นลงบนมือหอยสังนะครับเห็นสภาพรอบตัวที่ตัวเองเพิ่งทำลงไปนะครับนางรู้สึกผิดท่านอาจารย์ข้าไม่ได้ตั้งใจที่จะทำแบบนี้ ลู่โจรูปเขาก่อนจะตอบกลับเจ้าเพิ่งฝึกฝนจนถึงขั้นเซินถึงเท่านั้นแม้ว่าเจ้าจะมีพรสวรรค์ในการใช้ท่วงทำนองก็ตามแต่ถึงแบบนั้นเจ้ายังต้องเรียนรู้อีกมาก ศิษย์เข้าใจแล้วศิษย์จะตั้งใจฝึกฝนตัวเองให้มากขึ้นลู่โจยกมือขึ้นในตอนนั้นเองนะครับ พลังของพิณเก้าสายก็ได้ล้อมรอบพลังของพิณเก้าสายเอาไว้ท้ายสุดแล้วนะครับ มันก็ลอยกลับมาลู่โจวหอยสังได้แต่เหลือบมองพิณเก้าสายด้วยความอาลัยพิณเก้าสายเป็นสิ่งที่ผู้ชี้แนะคนนั้นทิ้งเอาไว้เพราะแบบนั้นข้าจะเก็บเอาไว้กับตัวเองก่อนหอยสังพยักหน้ายอมรับแต่โดยดีเมื่อหยวนเอ๋อเห็นว่าหอยสังกำลังเสียใจนะครับในตอนนั้นนางจึงรีบกระซิบข้างหูของหอยสังอย่างรวดเร็ว น่าศิษย์น้องเล็กเจ้าไม่ต้องกังวลไปหรอกในบรรดาศิษย์ของจินถิงซานทั้งหมดนะไม่มีใครใช้ เสียงดนตรีเป็นอาวุธได้เหมือนกับเจ้ามีเพียงเจ้าคนเดียวเท่านั้นแหละที่เหมาะกับพิณนั่นน่ะยังไงซะมันต้องตกเป็นของเจ้าสักวันแน่หอยสังได้ยินคำพูดของหยวนเอ๋อนะครับมันฟังดูมีเหตุผลเพราะฉะนั้นนางจึงรู้สึกดีมากขึ้นขอบคุณค่ะศิษย์พี่เก้าทุกคนได้แต่สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับสาวน้อยทั้งสองคนนะครับไซเฮาได้เหลือบมองดูกองก่อนที่จะถอนลมหายใจเท่านี้ภารกิจของข้าก็เสร็จสิ้นแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปภารกิจทั้งหมดก็จะถูกส่งไปต่อจะต้องถูกส่งต่อไปยังจินทิงซานภารกิจปกป้องความสงบสุขของโลกใบนี้อย่างนั้นเหรอลู่โจนะครับคิดว่าสิ่งที่ไทเฮาพูดมันช่างน่าขันแต่ถึงแบบนั้นตัวเขาก็ทำเป็นนิ่งเฉยเช่นเคย ข้าก็แค่เป็นผู้ออกความเห็นอย่างไงซะมันก็ขึ้นอยู่กับท่านแล้วล่ะพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบจะนำพาหายนะมาโลกใบนี้ถ้าหากลู่โจทำตามสิ่งที่ไซเฮาแนะนำนั่นเท่ากับว่าตัวเขานะครับต้องทำลายพลังวรยุทธ์ให้ลดน้อยถอยลงที่สำคัญไปกว่านั้นตัวเขาในตอนนี้มีพลังอวตารดอกบัว5กีบเพียงเท่านั้นท้ายที่สุดแล้วลู่โจก็ตอบกลับไปในเมื่อกระแสน้ำได้ไหลเชี่ยวแล้วต้องทำยังไงเพื่อหยุดกระแสน้ำนั่นล่ะ